หนึ่งใน killer ที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ไม่ว่าจะ patch ไหน จะกี่ patch มันก็อยู่บน tier S ตลอด นั่นก็คือเจ้า The Nurse นั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งในอีกตัวหนึ่งที่น้องๆขอกันโคตรจะเยอะเลย พี่เล่น Nurse หน่อย คือผมก็แบบพูดใน stream บ่อยๆนะแบบตัวมันโกง Nurse อะตัวมันเก่งเกินอะผมก็เอาจริงๆผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น Nurse อะแต่ผมจะเล่นให้น้องๆดูก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมนี่ไง Battle Pass ล่องลึก <laughs> skin ใหม่มามันก็สวยอยู่เออ skin มันก็สวยอยู่ไม่เล่นมันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะอุตส่าห์ได้มาทั้งทีแล้วก็ต้องเล่นแหละ ก็เป็นตัวอีกตัวละครหนึ่งที่เล่นไม่บ่อยนะ แต่ผมพอเล่นเป็นนะผมพอจะรู้พื้นฐาน ผมพอจะเดาใจ Sur ถูกอะ่ะเออเพราะว่าผมก็เล่น Sur เยอะผมพอจะรู้ว่าแบบ Sur มันจะโยกไปทางไหนอะไรยังไงอะ่ะถ้าเกิดเรารู้เราพอจะเดาใจ Sur ถูก มันก็ทำให้เราแบบดักทาง Sur ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็สำหรับเซต perk นะครับส่วนตัวเนี่ยผมจะเอาคำสาปไปนะ rune เวลาที่ Sur ปล่อยมือปุ๊บเครื่องจะระเบิดทันทีโดยที่เราไม่ต้องกระทืบนะครับแต่ว่า perk จะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อโทเทมไฟได้พังออกไปจากเกมนะครับแล้วก็ เก้า วิเริ่มเกมมาเรามองเห็น Sur เลย เก้า วินาทีนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้เป็น perk เสาขาวนะครับหลังจากที่คนที่โดนแขวนเสาขาวนะครับถูกช่วยจากเสาปุ๊บมันจะเผยออร่าทุกคนใน map เลยนะถ้าเขาไม่มีบิดเบือนนะครับเราจะเห็นออร่าทุกคนเลย เจ็ด วินาทีครับนานมากๆครับมันพอที่จะทำให้เราเนี่ยตี Sur ล้มคนหนึ่งได้เลยนะครับแล้วก็ perk เสาขาวครับเอาไว้ถ่วงเครื่องเนาะไว้ถ่วงเครื่องสักสองอันก็กำลังดีนะครับก็เอาไว้แขวนแล้วเครื่องที่ปั่นได้เยอะที่สุดก็จะระเบิดทันทีนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ add-on ที่ผมเอาไปเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็ดีนะครับไอ้หมาไม้เนี่ยเวลาที่เรา blink ตี Sur พลาดนะครับเวลาแบบมันจะเช็ดเลือดแบบความเหนื่อยล้ามันจะหายไวขึ้นนะอันนี้ก็ดี แล้วก็ถ้าเกิดเรา blink ตี Sur ปั๊บเนี่ยตัวเรานะครับจะติดสถานะ stealth นะครับทำให้ Sur เนี่ยไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนทำให้เราอาจจะได้ฟรีอีกฮิตหนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็น add-on ที่ดีมากๆอันเนี้ยมามาดูกันดีกว่านะครับว่า Nurse ที่น้องๆเรียกร้องกันมา มันจะโหดแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ let's go วอร์ดวุ่นวายด่านของมันเองเลยนี่หว่า The Nurse เป็นเรื่องและ Sur ผมบอกให้เลยนะ โทเทมเราอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เจอตำแหน่งแล้วครับ อุ้ยดูมือดิโหมือสวยจัด โอเค เราเจอตำแหน่งทุกคนแล้ว น่าจะปั่นเครื่องนั้นอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปหาถึงถิ่นเลย ยาฮู เข้าหลังไปก่อนหนึ่งที เข้าสู่สถานะตรวจไม่พบครับ ไปไหนเพื่อน มาดิ เรื่องเดาใจพี่ก็ไม่เป็นสองรองจากใครอะ มา The Nurse เหรอ เนี่ยตัวโกงโกง ตัวโกงโกงที่ชอบเล่นกันจังเลย ผมก็เล่นเป็น The Nurse อะมันก็ไม่ได้ยาก อืม เล่นก็ไม่ได้ยาก Nurse อะ แขวนเสาขาวถึงปะเนี่ยกูลากมาไกลไกล โอเค ถึงครับผม ปึ๊บ แขวนแล้วเครื่องระเบิดฮะ ลองกลับมาดูเครื่องนี้ก่อน แต่ rune เรายังอยู่นะฮะ rune เรายังอยู่ โอเค เจอละ เมื่อกี้มีคนปล่อยเครื่องครับแสดงว่าอยู่ตรงนี้แหละ โอเคปล่อยแห่ไปก่อน ไปได้ไม่ไกลหรอกครับผม อ่าเราช่วยออร่าไง เอาแล้วไงแม่ง warp เทคใส่ผมเมื่อกี้ผมแบบเล่นพลาดเอง แล้วผมตามมา ตามสุดอยู่ที่เธอ อยู่นี้ โดนไปก่อนหนึ่งที จะเข้า warp ทง warp ทอกก่อไอ้หนุ่ม ไปไหน คือบางที Nurse อ่ะมันจะค่อนข้างน่ารำคาญตรงที่มันวิ่งช้านี่แหละ อยู่นี้ โอเคสะบัดตึงๆไป แต่ว่าเราถ้าเกิดมันเข้ามาจูข้างในอ่ะแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะใช้อันนี้ได้นะฮะใช้ perk เสาขาวได้ ฉะนั้นผมว่าเราค่อนข้างเสียเปรียบอยู่นะ killer ถ้าเกิดเซอร์มันเข้ามาจูข้างในเนี่ย เราออกเลยครับผม โอ้โห โอ้โหต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเลย โอเค โดดตู้มาเข้าตู้เงียบด้วย รู้เรื่อง สะบัด มาดิ มีบูนด้วยนะฮะ ได้ยินเสียง ขอพังบูนก่อนแล้วกันนะฮะ โอเครูนผมไปแล้วเนาะ โทเทมบูนผมแตกก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ เอาโดดตู้มาไง perk คอนทงคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ โอเคตรงนี้มีเสาขาวครับ ไม่เป็นไรนะ rune เราแตกแต่ว่าเรายังมีเสาขาวเอาไว้คอยแก้เกมได้อยู่อะ โดนไปก่อนนะโดนแขวนไปอีกนะเพื่อนนะ เครื่องนู้นระเบิดเครื่องนี้ก็ไม่ระเบิดขอกระทืบดูก่อน แต่เราไม่มีทืบบอลล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองมันยองใหญ่ ชั้นสองเหมือนไม่มีนะไม่มีใครเลยไม่มีเสียงคนปั่น ผมว่า เฮ้ยมีเสียง มีเสียงวิ่ง โอ้โหแม่งเอ้ย หันเมาส์ไม่ทันนะดิ perk ไหลตึงๆ perk ไหลตึงๆ แต่ว่าเรามีอ่านออร่าไงคมๆออกขวาไปหนึ่ง โดนไปดิทั้งคนทั้งไม้สะบัด เมาส์จะหลุดคีย์บอร์ดอ่ะเมื่อกี้มีคนบูนอีกแล้วอ่ะผมได้ยินเสียงบูนนะเนี่ย ไอ้พวกนี้มันบูนเก่งกับจัด โอเค มันเอาบูนมากี่คนวะเนี่ย แต่คนนี้ยังไม่โดนนะเสาขาว ก็แขวนไปก่อนครับผมเอ้ยคนนี้โดนไปแล้วดิ เป็นไปทางทฤษฎีสูงมากครับว่าอยู่เครื่องนู้น กลับมาเช็ค เราปล่อยแห่ไปก่อนนะครั้งเดียว ปึ๊บมองดูครับมองดูไกลๆโอเคมีครับออกขวาไปคนหนึ่ง ไอเราก็เซ็นไวซะด้วยแล้วแม่ง smoke อีก หู The Nurse อ่ะเราเราเห็นไง The Nurse เจอ smoke นี่เล่นยากนะผมบอกให้ เข้าหลังไปดิ นี่ไงช่วยออร่าครับ perk ที่เด็ดเลยครับ โอ้โห blink ติด เวน จังหวะ blink ติดนี่คือทำเราเพี้ยนเลยเข้า warp เหรอเข้าด้วยคนดิ ขอเข้าด้วยคนได้เปล่าใน warp เนี่ย หืม เข้ามาด้วยคนสิ ไอ้นี่ขยันเข้ามาใน warp จัง ใช่คนนี้เปล่าวะ หรือว่ายูอิไม่เพิ่งนี้คนนี้คนนี้เพิ่งเข้า ออกมาละ ไปโผล่ตรงนู้นครับคนที่โดนแขวน เอาจริงๆแบบบางทีเรา control ไม่ได้เลยนะ ช่วยกันยังเหมือนจะช่วยกันละ ตรงนู้นก็ระเบิดระเบิดอะไรนักหนาวะน่ะ เฮ้ยแต่ตรงนั้นเป็นเสาขาวเหรอ เราเห็นตำแหน่งหมดทุกคนเลยน่ะ ไล่คนไม่เจ็บครับผมชอบไล่คนไม่เจ็บมากกว่า อุ้ย สะบัดแรงไปหน่อย มานี่ ไปไหนละ อ่า มาดิครับจาน บางจังหวะอาจจะมีพลาดหน่อยนะครับพอดีผมไม่ได้เล่นตัวนี้บ่อยต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเคสวย โดนแน่นอน ตอนนี้เราเข้าสู่สถานะไม่รู้ตัวอยู่นะครับ เสาขาวเอ้ยตรงนี้เสาขาวติดกันสองอันเลยครับสวยครับผม เสาขาวขวากลางมีสองอัน โดนเสาขาวไปดิ มีรอยเท้าอะนะตรงนั้นอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ่าเจอว่าอยู่เห็นรอยเท้ามันมาแถวๆนี้ครับ น่าจะเข้าวาร์ปปะดูทรง กูว่าละแม่งเข้าวาร์ปจริงๆด้วย มันจะเข้าวาร์ปกันอย่างเดียวเลยเหรอวะหงุดหงิดนะเนี่ยจริงๆ ไปไหนแล้ววะเนี่ย แม่งเอ้ยเสียเวลาจริงๆเลย เวลาแบบ เซอร์มันเข้าวาร์ปมาอย่างเงี้ยไอ้เจอ ปล่อยแห้ไม่ก่อนฮะ โอ้โห อ่า สวัสดีครับผมไปไหนกันมาไปไหนมาไปไหนมา โอเค timing นี้คนที่ปั่นเครื่องนั้นเสร็จจะมานะฮะโอเคเราเห็นแล้วครับ เราดูที่ timing ล้วนๆครับผม อืม timing ดีไม่ใช่ไปกว่าครึ่งเคยได้ยินเปล่า timing ดีไม่ใช่ไปกว่าครึ่ง โอเค แล้วเราแขวนฟรีไปเลยเหลือสองเครื่องชิวๆนะ ยูอี เฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนมีอีกคนปะ ไปไหนแล้ววะเฮ้ยมีเสียงคนกระโดดสักอย่าง something เมื่อกี้ ได้ยินไง มิ่งมีขวดด้วย คม อ่าจังหวะนี้แหละน้องๆเฮ้ยโอ้โห ตึง แม่งสวนเลยมันรู้วะเนี่ย มันรู้เว้ยว่าแบบผมมีช่วยออร่าคือแบบมันรีบเลยอะ ไปไหนแล้ววะเนี่ย มาดิ คนที่ตายอย่างวะเนี่ย ไอเราก็ไล่ไปเรื่อยเลย ไล่ไปแบบภาษาคนรักเดียว รักเดียวจริงปะวะรักเดียวจริงต้องมั่นใจในตัวเองหน่อยเจ มาแขวนต่อครับ ไม่มีการเฝ้าไม่มีการซ้ำอยู่แล้วคนอย่างผมอะ อ่าแต่คนนี้แตกไปแล้ว ไม่มีการเฝ้าไม่มีการซ้ำอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นครับ เล่น Nurse ทั้งที ไปเฝ้าไปซ้ำเสียชาติเกิด Nurse หมดใช่ไหม ผม anti เลยนะใครมาเล่น Nurse แล้วเล่นเฝ้าเล่นซ้ำน่ะ ถือว่าเสียชาติเกิดนะ Nurse อะ และประเด็นคือมันไม่ปั่นกันแล้วไงตอนเนี้ยไอยูอีอยู่ใน portal ครับ ดูดิ เอ้า มึงไม่มีใครออกมาห้าวแล้วเหรอ เครื่องนี้ก็ไม่มีคนปั่นนะ ไปดูเครื่องนู้นก่อน ยาฮู โอ้โหเงียบจัด เงียบจัดชัดจริง อะไรวะเนี่ย ไม่มีใครเล่นละ กลัวเกิน เฮ้ยมีเสียงครับมีเสียงคนปั่น กูว่าแล้วจะเข้า portal อย่างเดียวเลย มีคนไหมแก ได้ยินได้ยินว่ามีคนน้องสโน น้องสโนไวท์เหรอ เทคเดิมๆเทคเดิมๆ เทคเดิมๆ เฮ้ยเขามีลุกเองเหรอน่ะอ๋อบูนลุกเองแน่เลยฮะดูทรง โอเค ทีนี้เราก็ไม่เป็นไรชิวๆเขาเข้าเขาออกมาแล้วนะครับเขาเข้า Portal Tech ไปแล้วเขาออกมาละ โอเคชิวๆรูปเกมคือผมว่าจริงๆอ่ะตอนเนี้ย ค่อนข้างได้เปรียบแล้วนะผมอ่ะ ไม่มีคนปั่นอะ แล้วมีคนช่วยละ ขอมาดูใกล้ๆหน่อย ผมบอกเลยนะ โอเค อยู่ในตู้อ่ะเฮ้ย ฮะ ฮะ เฮ้ เฮ้ย รู้ เชื่อปะผมว่านะอีกคนนึง อยู่ในนี้แหละกำลังจะพูดเลย เผลอๆอยู่ในนี้แหละ ไปไหนแล้ววะอ่า โอ้โหมีโมกอีกเหรอกูโดนอะไรวะเนี่ย ทำไมเมื่อกี้มองอะไรไม่เห็นวะสโมกอีกอันเหรอ อะไรวะ เหลือจะเชื่อ มานี่ดิมีแทงหลังเปล่ามีแทงหลังก็จัดมาอีกดอกหนึ่งมาน้องมา โอเค คนไทยใส่แทงหลังอยู่แล้วตามคอนเซปต์นะครับ คอนเซปต์คนไทยใจเกเรนะ มีเสียงอยู่ใกล้ ไม่ต้องสวนไม่ต้องสวน กูก็ตีมั่วไปงั้นแหละไม่ต้องสวน มาครับ จริงๆก็ไม่อยากจะซ้ำนะ แต่แบบอีกคนหนึ่งแม่งปาสโมกหายไปเลยหาตัวไม่เจอเธอไม่มี เครื่องนี้เป้า เนี่ยมันพอท่อไปอีกอะ มันพอท่อเทคไปอีกอะ อย่างเงี้ย คือบางทีก็น่าเบื่อแต่ผมจะตามเข้าไปครับผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้โดดตู้เว้ยผมบอกให้ อืมเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนมันแลกของอยู่ข้างบนปะ อ่า ได้เรื่องดิได้เรื่องดิ ออกออกออกแล้วทางออกอยู่ไหนวะเฮ้ย โอเค มาดี เฮ้ยทำไมผมบิงแล้วผมหน้ามืดวะ เฮ้ยมันเป็นบั๊กหรืออะไรวะ น้องๆเกม Dead by ร้อนเลยกูเจอบั๊กใหม่เหรอวะบิงมาแล้วหน้ามืด What the f งงอะเกมอยู่นะบางทีอะ สรรหาบั๊กใหม่ๆให้ผมตื่นเต้นตลอดครับ บูนอีกอะ บูนอีกแล้วเหรอ เขาได้เซตท่อเกิดมาปะไม่ได้เซตนะฮะประตูอยู่นี่หนึ่งบานแล้วก็ มองไกลๆดูก่อนประตูอยู่ไหนอีกบานหนึ่ง ไม่รู้ หาท่อครับ อ้าวเป็นไงหูฟังผมระดับไฮเอล ปิดประตูตึงตึงอ๋อนี่ประตูอยู่นี่ ปิดประตูใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนนะคิดถึงใบนะ มองไม่เห็นวะประตูเนี่ย เห็นปะเนี่ย ประตูนี้อยู่ค่อนข้างไกลอยู่นะ คนประตูนี้แบบมุมปิดนะเนี่ยโอเค ไม่มีครับไม่มีคนเปิดครับ โอ้อย่างนี้ชิวละเก็บสี่ชิวๆเนี่ยเล่น Nurse เนี่ยดูดิ คือบางทีมันก็มันก็ชิวเกินอะเล่น Nurse อะ โอเค ผมได้ยินเสียงมัน boon ครับผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าน่าจะ boon ไม่เอาอะไรแล้วล่ะตอนเนี้ย กูน่าจะ boon เอาแต้มเพิ่ม นะฮะ ผมว่าไม่น่าจะเอาอะไรละ จริงๆ อืม เห็น ผมว่าผมเห็น ผมว่าผมเห็น ดัก ดักลายคมคมดักลายคมคมอืม แล้วผมบีบคอเลย แค่นั้น อืม ดูพี่คือยมทูตนะน้องพี่มาจากนรกขุมที่แปดสิบแปด นรกขุมที่หกสิบเก้า เรียบร้อย The Nurse อ่ะน้องๆก็ขึ้นชื่อว่าฆาตกร tier S อ่ะ คือเอาจริงๆขนาดผมไม่ได้เล่นเก่งนะเอาจริงๆคือมันมีผมพลาดหลายจังหวะนะเพราะว่า The Nurse อ่ะคือเอาจริงๆผมไม่ได้เล่นบ่อยแต่คือตัวมันเก่งคือมันเก่งในตัวละครของมันอยู่แล้วอ่ะถึงคนที่เล่นไม่เก่งอย่างผมมาจับแม่งก็ยังเก็บสี่อ่ะเนี่ยมันคือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากจะเล่นไงแล้วผมไม่ได้เซตดงเซตด่านมาเนี่ยเออเนี่ย perk ก็ perk ทั่วไปเลยครับไม่ได้ perk แบบว่าเอามาอ่านออร่าล้วนๆอะไรเงี้ยคือเนี่ยเห็นไหมความเก่งของตัวละครมันก็นี่แหละครับ Nurse ที่น้องๆถามหากันเหลือเกินนะฮะเป็นไงครับชอบไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะแน่โดดตู้มาทั้งคู่เลยเอา boon มาด้วยคนนี้ก็มี boon เหมือนกันนะครับแหมตีสามแน่นอนดูทรงแล้วโดดตู้นี่ไอ้นี่คนคนไทยนะเนี่ยจานรักนะ จี จี ครับรักนะด้วยผมก็ จี จี ให้ครับขอบคุณมากนะครับที่รักผมโอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับน้องๆที่น่ารักทุกคน